สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูการทำสมุนไพรแช่เท้านะครับ เพื่อ ลดอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อเท้ากับ ลดกลิ่นอับ เหม็นครับ ที่เหงื่อที่มีกับเท้าเรานะครับ อย่างเช่นผู้ชายพวกชอบเล่นฟุตบอลใส่รองเท้าตลอดเวลาทำงานตลอดเวลานะครับ เราไปดู วิธีการต้มกันเลยนะครับ อันนี้เขาใส่ อุปกรณ์ใส่เครื่องปรุงใส่สมุนไพรต่างๆนะครับ เข้ามาในหม้อแล้วก็ต้มเพื่อจะ นำมาใช้เป็นสมุนไพรแช่เท้าต่อไปนะครับ ไปชมกันเลยครับ
เขาไม่ได้บอกอัตราส่วนไปก่อน จริงๆจะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอีกกลุ่มหนึ่งที่แปรรูปมะขาม
นี่นะครับสมุนไพรที่เราต้มเราก็สามารถใส่สมุนไพรไปพร้อมกันกับน้ำเลยนะครับ เพื่อจะให้มัน เผาไหม้แล้วคัดกรองเอาสมุนไพรออกมาให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็มากที่สุดนะครับ เราไม่ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่นะครับ เราใส่ไปพร้อมกันกับน้ำนะครับ ต้มให้มันเดือดขึ้นมาแล้วก็พักไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วก็นำไปใช้ต่อได้ครับ คอยติดตามต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นสมุนไพรแช่เท้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนผสมหลักๆมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมหลักๆเลยก็จะมีหัวไพรมีขมิ้นมีมะกรูดมีใบมะขามนะคะแล้วก็จะมีหัวหอมนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรว่านนางคำ
ว่านนางคำ
ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมี อะไรนะพิมเสน
พิมเสน
การบูนนะคะพิมเสนมีการบูนมีสารส้มมีเกลือ
การบูร
มีสารส้มมีเกลือ
ไปอยู่ในนี้เลย ค่ะ
แล้วพวกอัตราส่วนพวกสารส้มพวกเกลือนี้ใช้เยอะไหม
ใช้ถ้าหม้อขนาดนี้ใช้1ช้อนโต๊ะ
ประมาณหม้อ10เบอร์40 1ช้อนโต๊ะ
ค่ะอย่างละ1ช้อนโต๊ะ
กับพวกนั้นเป็นพวก วัตถุเนาะพวกวัตถุสารเคมีพวกสารส้มเกลือนี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ใช้ทุกอย่างประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแต่ถ้าพวกสมุนไพรเนี่ยเราไม่จำกัดเลยก็ได้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องการคือต้องการกินบางอย่างเราต้องการให้เขามีสารสกัดเยอะๆเพราะว่าอย่างพวกเนี้ยเราไม่ได้เป็นสารสกัดเลยถูกไหมคะเราต้มกว่าเราจะขับเขาออกมามันไม่เหมือนกับเราเป็นสารสกัดที่เราแบบว่าคั้นมันออกมาแล้วกลั่นมันออกมาดังนั้นเราจะได้สารสกัดที่น้อยมากนะคะ
แต่ถ้าเป็นสมุนไพร ไม่จำกัด อ๋อ ก็บางอย่างก็อาจจะใช้แบบหาเท่าที่มีใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่แต่ว่าเท่าที่มีก็ไม่ได้นะ
แต่แบบเอาแบบว่าอย่างน้อยอย่างน้อยสุด
อย่างสมมุติว่า อ
เอาอย่างน้อย
ย่างน้อยสุดถ้าหม้อเบอร์40อย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องมี2ขีด
อ่า 2 ขีดขึ้นไป
นะคะ ค่ะ 2ขีดขึ้นไปค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ เพราะว่า น้อยสุดก็ไม่ได้เพราะอย่างหัวไผ่เนี่ยเขาจะช่วยลดการอักเสบลดการปวดเมื่อยของข้อกล้ามเนื้อถูกไหมคะ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ขมิ้นเนี่ยเขาก็จะช่วยลดการอักเสบของผิวหนังนะคะดังนั้นพวกนี้บางทีมันก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนผสมที่แบบว่า ต้องมากขึ้นหน่อย
แล้วพวกใบมะขามใช่ไหมใบมะขามใช่ไหม
ใบมะขามเนี่ย
ใบมะขามนี่ต้องเป็นมะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยวก็ได้มะขามหวานก็ได้เพราะว่ามะขามเนี่ยใบมะขามมันจะเปรี้ยวหมดเพราะพวกนี้เขาก็คือใบมะขามมันก็จะช่วยลดการอักเสบแล้วเขาช่วยผลัดเซลล์ผิวมันก็จะเหมือน
มะขาม อ๋อ
AHA ชนิดหนึ่งที่ช่วยแบบแต่แช่ไปแล้วอาจจะแบบว่าทำให้ผลัดเซลล์ออกมาผลัดไฟผิวก็จะใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อย่างตะไคร้เราใช้ทั้งหัวทั้งใบเลยไหมครับ
ค่ะใช่ตะไคร้นี่ก็ลดการอักเสบเหมือนกัน
อ๋อจานซื้อ
ค่ะ ตะไคร้คือพวกนี้เขาจะเป็นพวกนี้ก็จะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อของผิวหนังทั้งหมด
แล้วประโยชน์นะครับเดี๋ยว แบบเราใช้แช่ประมาณกี่นาทีประมาณเท่าไหร่นะครับ
อ๋อจริงๆแล้วเราใช้อยู่ที่ถ้าเราแช่เลยตอนที่มันอุ่นๆอย่างเงี้ย15
มีประโยชน์
นาทีก็ได้
5 นาที
แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ามันสบายเราจะแช่นานกว่านั้นก็ได้เพราะว่าเวลาเราเดินมาเมื่อยๆเนี่ยแล้วเราแช่สักประมาณ20 นาทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายนะเราจะเบาเท้าเท้าก็จะเบาไปหมดเลย
เราสมมติถ้าเราทำงานไม่ค่อยมีเวลาก็ประมาณกี่อาทิตย์ที่เราควรจะแช่ดีครับอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้
ได้คลายกล้ามเนื้อ หนึ่งอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละครั้งอ๋อครับ
ค่ะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแต่ถ้าคนที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของกลิ่นเท้าอะไรเงี้ยอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ยังดีนะคะ
ก็
อืม
แช่บ่อยๆอ๋อครับ
ค่ะ
อืม
ครับขอบคุณมากครับพี่อ้อย